สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆนะคะ คลิปนี้มาสร้างแพทเทิร์นเสื้อง่ายๆกันนะคะ จะเป็นเสื้อคอวีแขนในตัว ตัวปล่อย แล้วก็มีกระเป๋าด้านหน้า1ใบนะคะ เป็นแพทเทิร์นที่ทำได้ง่ายๆ จะทำเป็นไซส์ S นะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ จากด้านบนด้านฝ่ามือให้วัดลงมา2เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางหน้านะคะ ชิดริมกระดาษเลยค่ะ ให้วัดเป็นความยาว 60 หรือว่า 62 แล้วแต่ความชอบนะคะ จะกำหนดที่ 60 เซนติเมตร ความกว้าง 20.5 ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ เส้นข้างคอให้วัดออกไป 10.5 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของรักแร้จากจุดนี้นะคะ ให้วัดลง 24 เซนติเมตร อีกด้านหนึ่งก็ 24 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันเป็นเส้นอก แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้วัดขึ้นมา 5 6 7 แล้วแต่ชอบคอลึกหรือไม่ลึกนะคะ จะกำหนดที่ 7 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นข้างคอที่กำหนดไว้ค่ะ ในจุดนี้ถ้าชอบคอลึกก็วัดขึ้นมาจากจุดเส้นอก 5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จากจุดนี้ให้วัดลง 4 เซนติเมตร จุดนี้วัดออกไป 2 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้ก็วัดออกไปอีก 2 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดแขนเลยก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ความบานของชายเสื้อให้วัดออก3เซนติเมตร แล้วก็ส่วนนี้ก็โค้งนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ตีเส้นไปที่ชายเสื้อค่ะ ส่วนนี้ก็จะโค้งนิดหนึ่งค่ะ โค้งใต้รักแร้ เส้นข้างคอให้เก็บคอครึ่งเซนติเมตร กันอ้าค่ะ ตีเส้นใหม่ค่ะ ชายเสื้อให้วัดขึ้น1เซนติเมตร ชายเสื้อให้แบ่งครึ่ง แล้วก็โค้งชายเสื้ออีกครั้งค่ะ ชิ้นหน้าจะมีกระเป๋านะคะ กระเป๋ากว้าง 8.5 เซนติเมตร กระเป๋าลึก 9.5 ก็เป็นกระเป๋าใบเล็กๆสวยทีเดียวค่ะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ จากด้านบนก็วัดลงนะคะ2เซนติเมตร ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ความยาวก็เท่ากับชิ้นหน้าคือ60เซนติเมตร ความกว้างก็เท่ากับชิ้นหน้าคือ 20.5 จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ คอหลังลึก4เซนติเมตร เส้นข้างคอวัดออกไปก็เท่ากับชิ้นหน้าคือ 10.5 แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ จากจุดรักแร้ให้วัดลง4เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จากมุมนะคะ ให้วัดลง24เซนติเมตรทำเหมือนชิ้นหน้าเลยค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดนี้นะคะวัดออกไป2เซนติเมตร หรือว่าถ้าต้องการให้แขนยาวออกไปก็กำหนดออกไปอีกค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ก็ตีเส้นออกไปค่ะ2เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน ชายเสื้อวัดออกไป3เซนติเมตร จุดนี้ก็โค้งเหมือนชิ้นหน้านะคะ โค้งใต้รักแร้นิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน จุดนี้โค้งให้สวยงามนะคะ ชายเสื้อวัดขึ้น1เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่ง แล้วก็โค้งเส้นชายเสื้อใหม่ค่ะ เส้นข้างคอให้เก็บคอครึ่งเซนติเมตร เวลาวางผ้าชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง วางเป็นสันทบนะคะ เผื่อเย็บโดยรอบ ในส่วนของรอบคอ อาจจะทำสาบหลบหรือว่ากุ้นก็ได้ค่ะ เป็นเสื้อที่ทำได้ง่ายมากค่ะ ชิ้นหน้าชิ้นหลัง มาดูนะคะได้กี่นิ้ว แต่เป็นไซส์เล็กนะคะ รอบอกจะวัดได้ประมาณ36นิ้วนะคะ ซึ่งจะอยู่ในไซส์เล็ก รอบสะโพก 39 รอบสะโพก 39 นิ้วนะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ